ครับ อันนี้ก็เป็นการเดินลายแล้วแต่สไตล์มือซอแต่ละคนจะเดินนะครับ แต่ในทางถ้าทางตัวโน้ตมันจะเดินแค่เรเรทีทีซอนลาทีลาซอนมีซอนลาซอนเงี้ยเรเรทีทีซอนลาซีทีลาซอนมีซอนลาซอนซอนลาซอนทีเรลาซอนมีซอนลาซอนทีเรทีทีทีเรทีลาซอนลาที่ซอนมีซอนลาอันนั้นมันก็เป็นแค่ตัวโน้ตที่เราเรียนเพื่อให้เนี่ยครับ แต่ถ้าอย่างกับใครที่ว่าอยากจะเดินลายก็เดินลายอยากให้คนร้องก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วแต่จะ ไปเพิ่มเติมอะไรก็ทำให้มันได้เหมือนกับ ที่ผมลงก่อนก็ ถ้าเกะเขาจะเกะเพลงอ่ะเกะให้มันได้ทุกเม็ดทุกเสียงนะครับ อันนี้ทำไมเราถึงไม่ต้องไปขึ้นตัวโน้ตครับ เพราะว่า การเราเรียนตัวโน้ตไม่ต้องไปเรียนเยอะหรอกครับเรียนประมาณ2-3เพลงที่ให้ไปเนี่ยถ้าคุณเรียนได้ชำนาญ 2-3 เพลงที่ผมให้ไปนั้นก็ คราวนี้ก็ฟังเสียงมาแล้วเล่นแกะตามเลยครับคือแกะมันอาจจะผิดบ้างผิดบางตัวแต่ว่า พอเราฟังเสียงมาเราก็จะเล่นได้เลยเพราะว่ามือเรามันวางระเบียบไปหมดแล้วเราไม่ต้องไปดูโน้ตเหมือนกับ หลายๆคนที่มันโน้ตมันเยอะมัน ไม่จะไปดูไงมันเสียเวลาครับแล้วก็เล่นให้ชำนาญ3เพลงแล้วก็มาแกะตามลายที่เราเล่นนี้ได้เลยครับมันจะทำให้เราพัฒนาได้ไวแล้วก็เราได้ยินเสียงมาจากที่อื่นเราก็จะเล่นได้เลย สมัยเมื่อก่อนก็ไม่มีใครเข้าไป ตั้งแต่ครูสอนก็ไม่มีใครเรียน โน้ต ไปตั้ง8-90 เพลงเหมือนทุกวันครับ สมัยเมื่อก่อนเขาเรียนแค่2 3 4 5เพลงประมาณนั้นอย่างเยอะก็โน้ตก็แค่นั้นครับ แล้วก็มาฟังเสียงแล้วก็เล่นตามได้เลยครับ นั่นหมายถึงคุณสมบัติที่เรามาใส่ใจก็คือการใช้ซอแต่ละตัวเวลาเล่นแล้วก็เราจะพัฒนาไปได้ขนาดไหนอันนั้นคือส่วนที่เราอยากจะนำเสนอพี่ๆน้องๆให้รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นสูตรอาจารย์ธงชัยสามสีเสียงมันจะออกกล้องอย่างนี้ ได้คลิปต่อไปผมจะเล่าอีกว่า ทำไม สูตรโบราณกับสูตรครูธงชัย จึงต้องแยกให้แตกต่างกันเพื่อความรู้สำหรับนักเรียนใหม่ครับ ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้สวัสดีครับผม